สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมรอบค่ำวันนี้ 18 นาฬิกา เศษๆนะครับ แผนการโอนเงินชาวนาไร่ละพัน มาดูครับว่าจังหวัดไหนจะได้ก่อนได้หลัง ชาวนารอรับได้ครับ แต่ย้ำนะครับ นี่เป็นเพียงแผน ที่มีการ มีข้อมูลหลุดออกมานะครับ แต่จริงๆแล้วแผนนี้จะได้รับการอนุมัติตามนี้หรือเปล่านั้น ยังจะต้องมีการประชุมบอร์ดธ.ก.ส.ก่อนนะครับ คือเขาจะประชุมบอร์ดธ.ก.ส.ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นี้ นะครับ หากการประชุมบอร์ดธ.ก.ส.ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นี้ อนุมัติตามนี้ พี่น้องก็จะได้เงินตามที่เราจะอธิบายให้ฟังต่อไปนี้ แต่ว่าถ้าผลการประชุมบอร์ดวันที่ 23 พฤศจิกายน เขาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น วันโอนก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากนี้ เพราะย้ำนี่คือข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการคือข้อมูลยังไม่ผ่านการประชุมบอร์ดธ.ก.ส.แต่เขามีข้อมูลหลุดออกมา ว่าจะโอนทำนองนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ยังไม่ใช่เป็นข้อมูลจริงนะครับเป็นข้อมูลแผน ถ้าจะเป็นจริงต้อง วันที่ 23 บอร์ดธ.ก.ส.อนุมัติก่อนจึงจะตามนี้แต่ว่าเราเอามาให้ดูก่อนครับ โดยภาพรวมทั้งประเทศนะครับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าว 4.68 ล้านครัวเรือนนะครับ จะได้เงิน รวมกันทั้งประเทศประมาณ 54,336 ล้านบาททั่วประเทศเลยนะครับโดย อันนี้เป็นแผนนะครับคาดว่าจะโอนวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะครับ คำที่ใช้คำว่าคาดว่าจะโอนวันที่ 27 เพราะว่าจะต้องเข้าบอร์ดธ.ก.ส.ประชุมวันที่ 23 ก่อน ถ้าบอร์ดธ.ก.ส.ประชุมและอนุมัติให้โอนวันที่ 27 ก็จะได้วันที่ 27 แต่ถ้าไม่ใช่วันที่ 27 ก็จะเป็นวันอื่น ต้องติดตามข่าววันที่ 23 อีกครั้งนะครับ 23 พฤศจิกายนเขาบอกว่าโอนครั้งที่ 1 นะครับอันนี้คาดว่าจะโอน 27 ก็มีภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดน่านแพร่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุดรร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานี จะมีเกษตรกรได้รับ 1,85,871 รายใช้งบประมาณ 11,848 ล้านบาท อันนี้ คาดว่าจะโอน 27 พฤศจิกายนนะครับ ต่อไปครับคาดว่าจะโอน 28 พฤศจิกา ภาคเหนือครับ มีลำปางเชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูน พิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีตาก ก็จะมีเกษตรกรได้รับเงิน 804,017 ราย งบประมาณ 11,035 ล้านบาทครับ ต่อไปครับคาดว่าจะโอนวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับมีบึงกาฬ หนองบัวลำพู หนองคายมุกดาหาร สุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมิศรีสะเกษนะครับ เกษตรกร 80,489 รายครับงบประมาณ 12,069 ล้านบาทครับ ต่อไปครับคาดว่าจะโอนวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับก็มีขอนแก่นสกลนคร นครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมายโสธรนะครับ 1,078,459 ราย งบประมาณ 12,037 ล้านบาทนะครับ ต่อไปครับคาดว่าจะโอนวันที่ 1 ธันวาคมโอนหลายภาคครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีจังหวัดเลยอำนาจเจริญนะครับ ภาคกลาง มีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานนทบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทปทุมธานีสระบุรีลพบุรีภาคตะวันออกชลบุรี ฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีสระแก้ว สมุทรปราการตราดภาคตะวันตกราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเพชรบุรี สมุทรสาครสมุทรสงครามประจวบคีรีขันธ์ ภาคใต้ ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาภูเก็ต นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรังสตูลปัตตานียะลา นราธิวาส และกรุงเทพมหานครนะครับจะมีเกษตรกรได้รับเงิน 636,458 รายงบประมาณ 7,347 ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็คือแผนการโอนที่จะมีการเสนอเข้าที่ประชุม บอร์ดธ.ก.ส.ในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะครับ ถ้าหากว่าบอร์ดธ.ก.ส.อนุมัติตามนี้ก็จะได้เงินตามนี้ ตามวันที่ที่ตามแผนนี้ครับแต่ว่าถ้าบอร์ดธ.ก.ส.อนุมัติเป็นอย่างอื่น จะโอนวันที่เท่าไหร่นั้น เดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้ดูแผนไปพลางๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ